EP 649 ศาลพิพากษาว่า การที่พนักงานสอบสวนไม่ส่งเรื่องให้คณะกรรมการ ป.ป.ช.พิจารณาภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ ไม่มีผลกระทบกระเทือนต่ออำนาจสอบสวนของพนักงานสอบสวน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 19299/2556 พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ 10 ตำรวจเอก กไก่จำเลย คดีนี้ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 264 265 268 33 32 33 83 91 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 268 วรรคแรก ประกอบมาตรา 265 83 ความผิดฐานร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอม กับฐานเป็น เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 และเนื่องจากจำเลยกับพวก ร่วมเข้าตรวจค้นโดยไม่มีอำนาจในสถานที่สองแห่ง การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 จำคุกกระทงละ 3 ปี รวม 2 กระทงจำคุก 6 ปี ข้อหาอื่นให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อแรกว่า ฟ้องโจทก์ ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 อนุ 5 หรือไม่ โดยจำเลยฎีกาว่า ฟ้องโจทก์มิได้บรรยายว่าจำเลยปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยอย่างไร และไม่ได้ระบุเวลาในการกระทำความผิดแต่ละกรรมแยกออกจากกันนั้นเห็นว่า โจทก์บรรยายฟ้องข้อหนึ่งว่า เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2550 เวลากลางวัน จำเลยกับนายเสน่ห์ จำเลยที่ 1 นายมนตรี จำเลยที่ 2 จำเลยในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2404/2551 ของศาลชั้นต้น ร่วมกัน กระทำความผิดต่อกฎหมายหลายบทหลายกระทงต่างกรรม ต่างกรรมกัน หลังจาก นั้นโจทก์บรรยายฟ้องในการกระทำความผิดของจำเลยกับพวกแต่ละกรรมเป็นข้อๆโดยบรรยายฟ้องข้อหนึ่งขอไข่ว่า นายเสน่ห์จำเลยที่ 1 นายมนตรี จำเลยที่ 2 ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2404/2551 ของศาลชั้นต้น ซึ่งมิใช่เจ้าพนักงานตำรวจ กับจำเลย ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด โดยร่วมกันแสดงตน เป็นเจ้าพนักงานตำรวจสังกัดสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และ ได้กระทำการ เป็นเจ้าพนักงานตำรวจตรวจค้นร้านเสริมสวย สิริแฮคัตโดยร่วมกันนำหมายค้น อันเป็นเอกสารราชการปลอมที่จำเลยกับพวกร่วมกันปลอมขึ้น ใช้อ้างแสดงต่อนางวิไล ช่างทำผมประจำร้านเสริมสวย เข้าตรวจค้นโดยอ้างว่าเพื่อค้นหายาเสพติดเพราะมีผู้แจ้งว่าร้านเสริมสวย จำหน่ายยาเสพติด โดยนายเสน่ห์และนายมนตรี พวกของจำเลยมิได้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจที่มีอำนาจ กระทำการนั้น และจำเลยมิใช่เจ้าพนักงานตำรวจสังกัด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และจำเลยไม่มีอำนาจ กระทำการนั้น และบรรยายฟ้อง ข้อหนึ่งคอควายว่า ภายหลังจากที่จำเลยกับพวก กระทำความผิดใน ข้อขอไข่แล้ว นายเสน่ห์ จำเลยที่ 1 นายมนตรีจำเลยที่ 2 ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 2404/2551 ของศาลชั้นต้น ซึ่งมิใช่เจ้าพนักงานตำรวจกับจำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด โดยร่วมกันแสดงตนเป็น เจ้าพนักงานตำรวจสังกัดสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และได้กระทำการเป็นเจ้าพนักงานตำรวจตรวจค้นร้านกาแฟนมสด โดยร่วมกันนำหมายค้นอันเป็นเอกสารราชการปลอม ที่จำเลยกับพวกร่วมกันทำปลอมขึ้นใช้อ้างแสดงต่อ นายต่อย ผู้ดูแลร้านกาแฟนมสด เข้าตรวจค้นโดยอ้างว่า เพื่อค้นหายาเสพติดเพราะมีผู้แจ้งว่าร้านลักลอบจำหน่ายยาเสพติด โดยจำเลยกับพวก มิได้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจอันมีอำนาจกระทำการนั้น และจำเลย มิใช่เจ้าพนักงานตำรวจสังกัด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและจำเลยไม่มีอำนาจ กระทำการนั้น แม้โจทก์มิได้บรรยายฟ้องถึงเวลาในการกระทำความผิดแต่ละกรรมแยกจากกันและไม่ได้ บรรยายฟ้องถึงหน้าที่ของจำเลยก็ตาม แต่โจทก์ได้บรรยายฟ้องในข้อหนึ่งและว่า เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2550 เวลากลางวัน จำเลยกับพวก กระทำความผิดหลายกรรมต่างกัน กับบรรยายฟ้อง ในข้อหนึ่งขอไข่ และ ข้อหนึ่งขอควายว่า จำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตำรวจสังกัด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และได้กระทำการเป็นเจ้าพนักงานตำรวจตรวจค้นร้านเสริมสวย สิริแฮคัตและร้านกาแฟนมสด โดยร่วมกันนำหมายค้นอันเป็นเอกสารราชการปลอมที่จำเลยกับพวกร่วมกันทำปลอมขึ้น ใช้อ้างแสดงต่อนางวิไล และนายต่อย เข้าตรวจค้นโดยอ้างว่า เพื่อค้นหายาเสพติดโดยจำเลยมิใช่เจ้าพนักงานตำรวจสังกัดสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและจำเลย ไม่มีอำนาจกระทำการนั้น ดังนี้ ถือได้ว่าโจทก์ได้บรรยายในฟ้องถึงวันเวลากระทำความผิดในแต่ละกรรมและบรรยายฟ้องให้ปรากฏ ถึงหน้าที่ของจำเลย และการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยพอสมควรเท่าที่จำเลย เข้าใจข้อหาได้ดี ฟ้องโจทก์จึงชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 158 อนุ 5 แล้ว ส่วนฎีกา ในส่วนอื่นของปัญหานี้ จำเลยหยิบยกข้อเท็จจริงขึ้นมาเป็นข้อฎีกา เพื่อนำไปสู่ข้อกฎหมายที่จำเลยอ้างว่าฟ้องโจทก์ ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 อนุ 5 จึงเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง เมื่อคดีนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และยังคงให้ลงโทษ จำคุกจำเลยแต่ละกระทงไม่เกิน 5 ปี จึงต้องห้ามมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 218 วรรค 1 ฎีกาศาลฎีกาจึง ไม่รับวินิจฉัย ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้น มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อต่อไปว่าโจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่ โดยจำเลยฎีกาว่า พระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 89 เป็นบทบัญญัติที่บังคับให้พนักงานสอบสวน ต้องส่งเรื่อง ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมิใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ถูกร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ อันเนื่องมาจากได้กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ให้คณะกรรมการปปช.ภายใน 30 วันนับแต่ วันที่มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ และคณะกรรมการปปช.ต้องโอนคดี ที่อยู่ในความรับผิดชอบ ส่งเรื่องให้คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ โดยไม่สามารถนำพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2551 มาตรา 26 อนุ 1 มาใช้บังคับได้นั้นเห็นว่า มาตรา 89 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 ที่บัญญัติว่า ในกรณีที่ผู้เสียหาย ได้ร้องทุกข์หรือมีผู้กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่ใช่บุคคลตามมาตรา 66 อันเนื่องมาจากได้กระทำการตามมาตรา 88 ให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.ภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ เพื่อจะดำเนินการตามบทบัญญัติในหมวดนี้ ในการนี้ หากคณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วเห็นว่า เรื่องดังกล่าวไม่ใช่กรณีตามมาตรา 88 ให้คณะกรรมการปปช.ส่งเรื่องกลับไปยังพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไปนั้น เป็นบทบัญญัติที่กำหนดระยะเวลา ให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่อง ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่ง มิใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถูกร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ อันเนื่องมาจาก ได้กระทำความผิดฐาน ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาเท่านั้นการที่ ดังนี้การที่พนักงานสอบสวนไม่ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาภายใน30วันนับแต่วันที่มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ จึงไม่มีผลกระทบกระเทือนต่ออำนาจสอบสวน ของพนักงานสอบสวน คดีนี้ พนักงานสอบสวนส่งเรื่อง การกระทำความผิดของจำเลยให้คณะกรรมการปปช.เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2550 ซึ่งขณะนั้น พระราชบัญญัติมาตรการ ของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2551 ยังไม่มีผลใช้บังคับ ดังนั้น ในการพิจารณาการกระทำความผิดของจำเลย คณะกรรมการปปช.จึงต้องพิจารณาตามประกาศ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉบับที่ 31 เรื่อง การดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ข้อ 6 ที่ให้คณะกรรมการปปช.ส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวน ดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไปได้ แม้ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.พระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2551 มีผลใช้บังคับ ก็ไม่กระทบต่อการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังกล่าว เพราะ พระราชบัญญัติดังกล่าวไม่มีผลย้อนหลัง เมื่อคณะกรรมการปปช.มีมติให้ส่งเรื่อง กลับไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินการ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป พนักงานสอบสวน ย่อมมีอำนาจที่จะสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป การสอบสวนของพนักงานสอบสวนคดีนี้ จึงชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โจทก์จึงมีอำนาจฟ้อง ฎีกาของจำเลยข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกัน พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 120 ห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาล โดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 121 พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาทั้งปวง มาตรา 121 วรรค 2 แต่ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว ห้ามไม่ให้ทำการสอบสวน เว้นแต่จะมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบ